สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พ้อกันตำลาวคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่เว้าหลายยายห่างไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยนะจ๊ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางสุดยอดบนเนาะพี่น้องงวดที่แล้วให้สองแต่ว่าลงล่างเนาะจ้ะมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าให้หนึ่งสิอยู่ข้างบนหรือสิลงล่างคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแม่สารคามแม่สารคามบอกว่าหลักหน่วยบนงวดที่แล้วให้เก้าเนาะงวดนี้แม่สารคามให้หนึ่งหนึ่งอะอะไรหนึ่งว่าซั่นพี่น้องหาแนวมาใส่หนึ่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ อ่า แอดวิษณุเนาะจ้าแอดวิษณุบอกว่างวดนี้เด่นแปดกับเก้าฟันเก้า แปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแปดเนาะจ้ากะเก้าสองกับแปดห้าเป็นตัวรองพิจารณานำเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเฮงอีสานใต้เนาะจ้าพี่น้องอ่าสองตัวล่างเพิ่นน้องงวดที่แล้วเขาสี่สองเนาะจ้างวดนี้เพิ่นเน้นแปดห้าส่วนเก้าห้าแปดหกและเก้าหกเป็นตัวรองนะคะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่า แห่งอีสานใต้คือกันเนาะพี่มันมานเด้อทุกคนว่าซั่นงวดที่แล้วห้าสามเก้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะอ่างวดนี้สามอ่าสามหกหนึ่งหกหนึ่งหกสามและ หนึ่งสามเนาะจ้าพี่น้องหกหนึ่งหน้ารุ่นพี่น้องค่ะงวดนี้เนาะมักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเนาะเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางยายไพเป็นผู้เอามาลงพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่าสิจวดหรือบ่จวดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดตอมอันนี้ยายไพบ่ได้อ่านให้นะจ้ะงวดที่แล้วเข้าตัวกลับเนาะสามเก่าแนวทางเทิงเนาะเอาแคปหน้าจองวดนี้ได้เลยนะคะพี่น้อง ขอขอโทษขออภัยคันอ่าคันตัวเลขหลายยายไพสิบ่อันนี้ให้ได้อพี่น้อง อ่านเอาอ่านพี่น้องแคปหน้าจอแล้วเอาไปดูได้เลยนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอ่าเลขเด่นล่างเนาะจ้ะเด่นล่างเอ่อดับเด่นล่างพะนะเลขดับบนว่า ดับบนจะที่ดับล่างเอาไปไปมัวแล้วพี่น้อง เลขดับล่างแนวทางของอัน เจ้าสัวเนาะจ้ะงวดที่แล้วดับเจ็ดออกสี่สองงวดนี้ดับเก้าเนาะค่ะ ชอบอะไรกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าเทพอ่า แอดคู่เมืองโอ้ยหน่วยข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะหลักหน่วยข้างเทิงเนาะค่ะอ่าเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วสามเก้าเจ็ดมาสามเนาะจ้ะเนาะงวดนี้สามเก้าเจ็ดคือเก่าหลักหน่วยข้างเทิงนะคะพี่น้องค่ะ พิจารณานำเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดแมงปอเนาะ แอดแมงปอจุดพิเศษเด่นเน้นที่สุดเนาะค่ะเพิ่นเน้นฟันเจ็ด อ่าเก้าสองเจ็ดสองเจ็ดและสองสามเนาะจ้ะชุดเน้นแอดแมงปอเนาะ ผู้ใดมักแนวทางแอดแมงปอก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มเพิ่นเด้อพี่น้องของแท้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าอ่าเพิ่นสิฟันให้เก้าสองอ่าเก้าหนึ่งเจ็ด เก้าสองเจ็ด หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดสองตัวเด่นที่หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดอ่าหนึ่งแปดและสามแปดเนาะค่ะ ชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของแอดแมงปอเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางอ่าของ เอ่อฟาดเน้นๆเม็ดเดียวแข็งๆแอดสร้างคนกี่ตัวเนาะจ้ะยายไพก็ขอบคุณสร้างคนกี่ตัวหลายๆเนาะค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางเนาะจ้ะอ่าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าห้าสี่เจ็ดแขนๆตัวเดียวเนาะจ้ะส่วนตัวรองแคปหน้าจอเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอ่าแอดมิสเตอร์บอลเนาะพี่น้อง มิสเตอร์บอลงวดนี้ว่าสั่นงวดนี้เพิ่นให้อ่าเน้นที่สุดคือหกหนึ่งแปดกับหกหนึ่งเก้าเด่นหนึ่งนะจ๊ะ เพิ่นบอกว่าเน้นหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะค่ะพี่น้อง ชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าตรงห้าเก้าสามแขนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อมื้อแลงพี่น้องพ้อกันตำลาวเนาะค่ะเนาะถ้าได้ครบทุกอาจารย์ทุกสำนักแล้ว ยายไพก็สิฟ้าวๆลงให้เนาะเพราะว่าถ้าบ่ถ้าบ่ได้ทุกสำนักแล้ว พี่น้องถามหาแล้วมันลงให้บ่ได้เนาะก็เลยต้องรอมื้อนี้ก็สิพยายามเนาะพี่น้องเนาะพยายามลงให้พี่น้องเร็วๆเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะเป็นตำไทยเด้อพี่น้องเบิ่งแต่ตำลาวหลายมาเบิ่งตำไทยของลุงนินเนาะค่ะเด่นหนึ่งกับหกพะนาลุงนินเราว่าเนาะ เพิ่นบอกว่าสามสามหนึ่งสามหกสองหกสามหนึ่งเนาะจ้ะสองตัวอยู่ที่ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งหกสองหกสี่หกอ่าเก้าหนึ่งเนาะจ้ะถ้าเบิ่นกับหนึ่งหนึ่งกับสามสำหรับแนวทางของแอดลุงนินเนาะไผมักแอดลุงนินก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดประเสริฐจันทพันธ์เพิ่นบอกว่าจังซี่อ่าแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขออกวันอาทิตย์เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า เลขออกวันอาทิตย์มีอยู่ที่เก้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดสองสี่ห้าสองศูนย์และหนึ่งสี่นะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของแอดประเสริฐจันทพันธ์เนาะพี่น้องเนาะว่ากันไปตามสูตรเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีเนาะตำไทยได้พี่น้องตำไทยแม่สุรีเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสองเก้าห้าสี่หกสี่หนึ่งเนาะจากกันแปดสามนำสำหรับแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอ่าพี่หนวดใจดีสูตรบนล่างว่าสั่นพี่น้องมาเบิ่งงวดที่แล้วสูตรบนล่างอ่าเพิ่นให้สองออกสี่สองเนาะจ้ะงวดนี้เด่นสี่มาได้บนล่าง แนวทางของพี่หนวดใจดีนะคะ พี่น้องคะไผมักแนวทางพี่หนวดใจดีก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของนางฟ้าอาบยาพิษประสันพี่น้องคะเลขเด่นเพิ่นสามหกเจ็ดอ่าสามหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งหกหกหนึ่งสามศูนย์สามหกศูนย์หกเจ็ดและศูนย์สามเจ็ดสองตัวเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามอ่าหนึ่งหกหนึ่งเก้าศูนย์หกและศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง นี่เอา อันเพิ่นบอกว่านี่นะครับสิบหน่วยบนมาสั่นนมขอนแก่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์มาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับแนวทางนมขอนแก่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะหมาหน่อยค่อยหักปิดท้ายด้วยหมาหน่อยค่อยหักเนาะจ้ะสรุปล่างแขนแขนบนแขนแขนแคปหน้าจอฟันล่างเน้นๆมีหลายโตนะจ้ะพี่น้องอ่าบนสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างฟันล่างแขนแขนสี่เก้าตัวเดียวสำหรับแนวทางหมาหน่อยค่อยหักเนาะท้ายคลิปนี้ให้ไปขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า